ฉันเจอเขาล่าสุดก็ตอนกินข้าวมาสองปีที่แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอ
ผู้หญิงบอบบางสอง
นี่แกะเป็นจริงไหมนี่
แกะฉันเคยแกะอะครั้งหนึ่ง
เอาเขาแกแกะเป็นไหม
ไปแกแกะเป็นไหมอ่ะ
เคยแกะครั้งหนึ่ง
ไปแกะเป็นปะไอ้แม็ก
มันต้องแกะที่ตูดก่อนไม่ใช่หรอ
เฮ้ยพ่อสอออกไปเอาผ้าให้หน่อย
มันต้องแงะตูดก่อนไม่ใช่หรอ
มีระเบียง
แม็กแกะทุเรียนเป็นไหม
ไม่ฉัน ฉันเคยดูนี่นี่นี่เจอละเจอละ
ก็นั่นแหละเขาก็ต้องแงะตูดก่อนไม่ใช่หรอ
นี่ ฉันเคยดู ฉันเคยดู YouTube เขาบอกว่าให้ตรงนี้เลย ฉันเคยดู YouTube เขาบอกว่าให้ตรงนี้เลย
เออก็ทำเลยดิทำเลย
มันจะมีผ้าสีส้มสีฟ้าเอามาทั้งสองผืนเลย
จบแล้วให้พศ
สุกไหมน่ะแต่ว่าบินมันหลุดแล้วนะไอ้นี่มันหลุดแล้วอะ
แค่ไม่เปลือกมันหนาจังวะ
เราต้องแหวกอันนี้อีกทีนึง หั่นอันนี้อีกทีนึง
นิ้วแกยังเอาอยู่ไหม
วันนั้นฉันไปตัดผมแล้วเขาก็สระผมฉัน
อืม
แล้วฉันก็ นึกถึงอีสิง ที่บอกว่าแบบ
เอาหูไหม
สระคนไข้แล้วพอลุกขึ้นมาเสื้อเสื้อคนไข้เอ๊ะสระลูกค้าแล้วเสื้อเสื้อคนค้าข้างเสื้อลูกค้าข้างหลังก็เปียกเป็นทางอ่ะ
เปียกปะ เสื้อเปียก อาบน้ำ อยู่นี้ไม่เปียกแล้วเว้ย
มามามากูรู้แล้ว มันต้องอ้าสองก่อนดิ
อ่ะสักสองสักสองภูเหรอ
ใช่แล้วก็มันก็ต้องงกลาง น่าจะงัดได้แล้วทิศลองดู แบะได้แล้วมั้ง ได้ปะ
สู้ๆนะ
มันแข็งอ่ะ
ใช่ไหมฉันว่า
หรือมันยังไม่สุกเหรอ
เหมือนมัน
หรือมันสุกแล้ว
แบบมันเหมือนอีกนิดเดียวอีกนิดนึงคือจะแงะได้แต่ว่ายังแงะไม่ได้อ่ะ
จะแงะเลยเหรอ จะแงะจะนะ
<laughs> จะแงะจะนะจะงะ
จะเคย
จะอี้จะอั้น
เนี่ยอาทิตย์มันต้องได้แล้วดิ หรือตรงไหนมันยังไม่มันยังไม่ขาดวะ มือแกยังไม่ขาด แกแต่ฉันเห็นเนื้อมันเหลืองแบบเหลืองอ่อยแล้วนะ
หรือเปลือกมันแข็งกว่า
เราเราตัดทีละชั้นทีละชั้นได้ไหม
เออเนอะ
บอกเหมือนส้มโออ่ะเออ
แบบส้มโอ ได้อาทิตย์หรือว่าให้อ้าย
ทิศอ้าเลยทิศอ้า
เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนกระดูกนางแกร่ง
มันเหมือนอีกนิดนึงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ก็คือแบบแบ่งกันนะ
อ่ะ
เอาแรง ผู้ชายไหมหรือไม่เป็นไร พอสอแกช่วยแหกหน่อย
เยี่ยมมาก
ชัวร์ ชัวร์ ได้ชัวร์ ง่ายง่ายกว่าเดิม
ใกล้ละใกล้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้ว
ใกล้ละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เหมือนเป็น เหมือนเป็นโค้ชอ่ะ พ่อสออ่ะ
แม็กตื่น
โอ้ ใกล้ละใกล้
อีกอีกวิ่งวิ่งวิ่ง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกวิ่งไปแล้ววิ่ง
ของฉันของฉันลอยแล้วนะ
พ่อสอ
ไหนลองดูก็ได้
ลองไหมให้พ่อสอลอง <laughs> แกเราอาจจะไม่
เธอไม่ไหวอย่าฝืนนะ
ไม่มีแรง
เออ เธออยากทำแบบนี้มานานแล้วสินะ
อืมเบากว่าไอ้มิกอีก
เออจริงอีมิกแรงกว่าอีก พอพอพอไม่ได้หรอก ไม่ได้
เดี๋ยวลองนี้
มันเละหมดแล้วเนี่ยโดนอ่ะ
ฉันว่าเราปอกเป็นแบบนี้เลยไหม
<laughs> ส้มโอ
เป็นแบบส้มโอเลยไหม อ่ะถุงขยะ
มันยาวๆหน่อยใหญ่ๆยาว
อืม ใช่
อืม
ๆมาละได้แน่ได้แดกแล้วไป
ชัวร์ ขออีกนิดนึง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 
อุ้ยเสียด้วย
ยังไม่ค่อยสุกเลย
เสียหรือไม่สุกอ่ะ
มันยังมันก็
เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ
นี่ตรงนี้ก็สุกอยู่นะนี่
เผื่อแบบไม่อยากกินแฉะ
แต่ฉันไม่ สวยไหมก็สวยอยู่นะ
สวยอยู่
รีวิวซิ
นี่ยังมีอีกใช่ไหมนี่
รสเหมือนรสชาติที่กินที่บ้านปกติ
ใช่ข้างใน
มีป่ะเนี่ย